ก็ขอสวัสดีผู้ปกครอง นักเรียนโรงเรียนอนุบาลสงขลา ทุกๆคนนะครับ นี่ก็ถือว่าเป็นการ เปิดเรียนในภาคเรียนที่ 2 ประจำปีการศึกษา 2567 วันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับที่จะได้พบปะพูดคุยกับผู้ปกครองเป็นการสื่อสารนะครับแนวนโยบายของผู้บริหารโรงเรียนไปยังผู้ปกครองทุกๆคนนะครับ วันนี้ ผม นะครับนายเกษมมุหัดทำหน้าที่เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลสงขลาก็มาพบปะกับผู้ปกครองพร้อมกับทีมบริหารทั้ง 5 คนนะครับเดี๋ยวขออนุญาตที่จะให้รองทั้ง 5 คนนะครับได้แนะนำตัวแล้วก็มีเรื่องราวที่จะมาฝากผู้ปกครอง อยู่บ้างนะครับ เพื่อที่จะบางการสื่อสารให้เข้าใจตรงกันนะครับก็จะเรียนเชิญจากท่านรองมรกตฉัตรจินดาเรียนเชิญครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางมรกตฉัตรจินดานะคะ รับผิดชอบในงานบริหารทั่วไป แล้วก็ดูแลพิเศษในสายชั้นประถมวัยก็คืออนุบาล 2 และอนุบาล 3 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางพัชนิตภัทรานนท์ค่ะ รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานวิชาการ รับผิดชอบดูแลในสายชั้นระดับชั้นป .5 ถึงป .6 นะคะสำหรับวันนี้ก็มีเรื่อง กิจกรรมต่างๆในเกี่ยวข้องกับงานวิชาการของเรียนอนุบาลสงขลาที่อยากจะแจ้ง ให้ท่านได้รับทราบนะคะ อยู่ 2 ประเด็นด้วยกันค่ะ ในช่วงปฏิทินเดือนพฤศจิกายนก็อยากที่จะแจ้งโครงการกิจกรรมสำคัญเรื่องแรกค่ะก็คือ โครงการการสอบวัดทักษะวิชาการระดับชาติค่ะ ที่เรียกว่าสวช ซึ่งจะจัดขึ้นนะคะ มีการแข่งขันในวันที่ 16 พฤศจิกายน 2567 นี้นะคะ ในครั้งนี้โรงเรียนอนุบาลสงขลาของเรานะคะ ก็เป็นสนามสอบการแข่งขันในครั้งนี้ด้วยนะคะมีนักเรียนสมัครสอบ จำนวนทั้งสิ้นนะคะ 300 คน วิชาที่มีการสอบ ก็คือมีวิชาภาษาอังกฤษ คณิตศาสตร์ แล้วก็วิชาวิทยาศาสตร์นะคะ ก็สนามสอบ ก็ผู้ปกครองสามารถที่จะตรวจสอบรายชื่อ แล้วก็สนามสอบเนี่ยเราจัดขึ้นที่อาคาร 4 นะคะ คืออาคารเรียนป .5 ป .6 นะคะ อันนี้ก็เป็นกิจกรรมแรกที่อยากจะเรียนให้ท่านทราบนะคะ กิจกรรมที่ 2 เป็นการจัดกิจกรรมศิลปหัตถกรรม นักเรียนครั้งที่ 72 ค่ะโรงเรียนอนุบาลสงขลาในครั้งนี้ก็จะมีการรับสมัคร คัดเลือกนักเรียนเพื่อเป็นตัวแทนในการแข่งขัน งานศิลปะหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่ระดับประเทศครั้งต่อไป ซึ่ง เราจะเปิดรับสมัครนักเรียนที่สนใจ ในกิจกรรมแต่ละรายการ ซึ่งจะแจ้งรายละเอียดให้ท่านทราบอีกครั้งหนึ่งทางไลน์ ผู้ปกครองให้ทราบนะคะเราจะเปิดรับวันที่ 4-8 พฤศจิกายน ส่วนรายละเอียดจะแจ้งให้ท่านทราบอีกครั้งค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางปัณพัฒน์วิทยาจัญญาพงศ์นะคะ รับผิดชอบงานฝ่ายบริหารงบประมาณค่ะ แล้วก็ดูแลนักเรียนสายชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 และก็ปีที่ 2 ค่ะ ค่ะ และในส่วนของฝ่ายบริหารงบประมาณนะคะ มีเรื่องที่จะแจ้งผู้ปกครองเกี่ยวกับการชำระค่าเทอมในภาคการศึกษาที่ 2 ปีการศึกษา 2567 ค่ะ ดังนี้นะคะ ค่ะสำหรับค่าเล่าเรียนห้องเรียนพิเศษ MEP นะคะ ค่าเล่าเรียนตั้งแต่ชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะคะ ค่าเล่าเรียนจำนวน 17,500 บาทค่ะ ซึ่งจะเท่ากันในทุกระดับชั้นค่ะสำหรับนักเรียนชั้นอนุบาลปีที่ 2 นะคะ ในห้องเรียน SMT นะคะ จะมีค่าเล่าเรียนอยู่ที่ 6,200 บาทค่ะ ชั้นอนุบาลปีที่ 3 ค่ะ จะมีค่าเล่าเรียนอยู่ที่ 5,700 บาทค่ะ SMT ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 นะคะ 7,800 บาทค่ะ ชั้นประถมศึกษาปีที่2ถึง6ในห้องเรียน SMT นะคะ อยู่ที่ 8,400 บาทค่ะ และจะมีอีกหนึ่งโครงการนะคะ ก็คือโครงการ SMC นะคะ ในระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 นะคะ จะมีค่าเล่าเรียนอยู่ที่ 6,200 บาทค่ะ นักเรียนชั้นอนุบาลปีที่ 3 ห้อง SMC นะคะ ค่าเล่าเรียนจำนวน 4,700 บาทค่ะ SMC ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ค่ะ ค่าเล่าเรียนอยู่ที่ 7,800 บาทค่ะแล้วก็ในสายชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 นะคะ ค่าเล่าเรียนห้อง SMC นะคะ อยู่ที่ 5,400 บาทค่ะ ค่าเล่าเรียนในห้องเรียนปกตินะคะสำหรับนักเรียนชั้นอนุบาลปีที่ 2 ก็คือ 3,700 บาทค่ะ ค่าเล่าเรียนห้องเรียนปกตินะคะ ในระดับชั้นอนุบาลปีที่ 3 ค่ะจำนวน 3,200 บาทค่ะ ค่าเล่าเรียนนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ห้องเรียนปกตินะคะจำนวนเงิน 2,800 บาทค่ะ ค่าเล่าเรียนสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ถึงปีที่ 6 นะคะจำนวน 3,400 บาทค่ะ ค่ะสำหรับฝ่ายงบประมาณก็มีเรื่องที่จะชี้แจงกับท่านผู้ปกครองไว้เพียงแค่นี้ค่ะ
สวัสดีครับกับผมนายจิตรดารอบคอบ รองผู้อำนวยการกลุ่มงานบริหารงานบุคคล และรับผิดชอบสายชั้นป .3 และป .4 ครับ กระผมก็เพิ่งได้รับบรรจุแต่งตั้งตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษาเมื่อวันที่ 15 ตุลาคมที่ผ่านมาครับ ก็รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของ ทีมบริหาร โรงเรียนอนุบาลสงขลาภายใต้การนำของ ท่านผอ.เกษมบูหัดครับ ก็ขอเป็นส่วนหนึ่ง ที่จะช่วยส่งเสริมและพัฒนาครอบครัวรั้วอนุบาลสงขลาต่อไปครับขอบคุณมากครับ
สำหรับคลิปนี้นะครับผมคิดว่า ทางฝ่ายเทคโนเนี่ย น่าจะปล่อยคลิปให้ผู้ปกครองได้รับชมตั้งแต่ศุกร์ตอนเย็นแล้วนะครับซึ่งท่านที่รับชมแล้วก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีส่วนท่านที่ไม่รับชมอยู่ ส่วนท่านที่ไม่รับชมมาก่อนนะครับแล้วก็รับชมตอนนี้ก็ไม่เป็นไรครับสาเหตุที่บอกว่าโรงเรียนให้ ทางฝ่ายเทคโนนั้นปล่อยคลิปการพบปะผู้บริหารกับผู้ปกครองก่อน เนื่องจากว่าปีนี้ครับการเก็บค่าเล่าเรียนนั้นทางโรงเรียนได้วางแผนว่าเมื่อผู้ปกครองจ่ายค่าเล่าเรียนให้กับครูประจำชั้นแล้ว ผู้ปกครองสามารถที่จะรับใบสำคัญรับเงิน แล้วก็ใบรับรองเพื่อที่จะไปทำการเบิกค่าเล่าเรียนได้เลย เราก็จะทำการประหยัดเวลาที่จะใช้กับผู้ปกครอง ในห้องเรียน ทางฝ่ายบริหารมีความตั้งใจว่าอยากให้ผู้ปกครองกับคุณครูประจำชั้นนั้นครับได้ทำภารกิจสำคัญในห้องเรียนได้พบปะพูดคุยกันแลกเปลี่ยนข้อมูลกันเรื่องของลูกหลานให้มากที่สุดนะครับ ทางฝ่ายบริหารก็เลยต้องทำคลิปมาเจอผู้ปกครองก่อน ที่จะทำการประชุม แต่ว่าแม้ถ้าผู้ปกครองมี ข้อซักถามประการใดกับทีมบริหารนะครับ ผู้ปกครองสามารถที่จะสอบถามไปกับครูประจำชั้นได้เลย ทางฝ่ายบริหารตอนนี้ก็พร้อมและก็สแตนบายอยู่ในโรงเรียนนะครับ พร้อมจะตอบคำถามผู้ปกครองตลอดเวลานะครับ ก็ต้องขอบคุณรองทั้ง 4 ท่านนะครับ ที่ได้มาแนะนำตัวเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญ เพราะว่า หากว่าผู้ปกครองมีความจำเป็นจะต้องขออนุญาตนำลูก นำบุตรหลานนำนักเรียนออกจากโรงเรียนในช่วงเวลาก่อนที่จะเลิกเรียนนะครับ ผู้ปกครองก็ต้องขออนุญาตนะครับ ผ่านรองทั้ง 4 ท่าน ซึ่งถือว่าเป็นข้อกำหนดของโรงเรียนเป็นระเบียบของโรงเรียน ที่จะรักษาความปลอดภัยกับนักเรียน ไม่ปล่อยให้บุคคล นำนักเรียนออกจากนอกบริเวณโรงเรียนได้นะครับ เพราะฉะนั้นท่านก็ต้องรู้จักไว้นะครับ ว่าลูกของท่านอยู่สายชั้นใด แล้วควรที่จะไปขออนุญาตจากรองท่านใดนะครับ อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่อง ที่ โรงเรียนนำสกูลเทคมาใช้สำหรับ เทอมที่ผ่านมาและจะใช้สำหรับปีนี้นะครับ รายละเอียดเป็นอย่างไรนั้นก็ให้ท่านกลับไปดูได้ในคลิป ซึ่งโรงเรียนได้ทำคลิปนะครับ ชี้แจงให้ผู้ปกครองได้รับทราบแล้ว ผู้ปกครองทุกท่านนะครับ รบกวนท่านได้ดาวน์โหลดแอปสกูลเทคไว้นะครับ เพื่อที่จะทำการติดตาม ติดต่อนะครับกับคุณครูและก็ทางโรงเรียนนะครับ ในเรื่อง การเรียนการสอนและเรื่องการฝากเงินตลอดไปจนการเยี่ยมบ้านนะครับ และก็เรื่องอื่นๆที่จะนำมาใช้ในโอกาสหน้านะครับ เรื่องที่สำคัญที่เรายังพูดถึงเรื่องความปลอดภัยของนักเรียนก็คือว่าเรื่องนี้โรงเรียนจะต้องขอความกรุณานะครับ แจ้งให้ผู้ปกครองทราบว่าโรงเรียนไม่สามารถที่จะอนุญาตให้ผู้ปกครองขึ้นมาบนอาคารเรียนได้นะครับ เพราะว่า เป็นการป้องกันนะครับความปลอดภัยของนักเรียนนั่นเองต้องขออนุญาตนะครับถ้าผู้ปกครองต้องการที่จะติดต่อยังไงแล้วก็ให้ติดต่อผ่านคุณครูประจำชั้นนะครับ หรือว่าท่านรองประจำสายชั้นนะครับเพื่อที่จะขึ้นมารับลูกบน อาคารเรียนนะครับ เรื่องต่อไปก็คือว่าเปิดเทอมใหม่ๆใช่ไหมครับเรื่องนี้ก็อาจจะว่าหลายท่านอาจจะทำมาดีแต่ว่าผู้ปกครองหลายท่านก็ยังไม่ได้ทำก็คือเรื่องเสื้อผ้าหน้าผมของนักเรียนนะครับเราเป็นโรงเรียนอนุบาลประจำจังหวัดนะครับไปตรงไหนก็เห็นก็จะรู้จักนะครับผมเห็นใน TikTok เนี่ย หลาย TikTok มากเลยที่นำเอาเด็กนักเรียนที่ยังใส่เสื้อโลโก้โรงเรียนอนุบาลประจำจังหวัดนะครับมาทำเป็นคลิปมาทำเป็นคอนเทนต์ที่จะให้คนได้ติดตามคนดูนะครับก็เห็นว่าเด็กก็หน้าตาเรียบร้อยเสื้อผ้าก็เรียบร้อยอันนี้ก็ส่งเสริมทำให้เราอยากรู้ไปครับต้องไปขยายหน้าจอว่าเด็กคนนี้ครับเรียนอยู่ที่โรงเรียนอนุบาลอะไรเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็สำคัญนะครับฝากผู้ปกครองนะครับโดยเฉพาะ เรื่องทรงผมนะครับทั้งเด็กผู้หญิงและเด็กผู้ชายนะครับนักเรียนหญิงนั้นเราอนุญาตให้ไว้ทรงนักเรียนได้นะครับถ้าใครจะไว้ผมยาวจะต้องถักเปียให้เรียบร้อยนะครับเราไม่อนุญาตให้ใช้หนังยางผูกมานะครับอย่างนี้เราถือว่าไม่เรียบร้อยและไม่ให้เกียรติกับชื่อเสียงโรงเรียนอันนี้ก็ฝากผู้ปกครองนะครับเรื่องที่2ก็คือ ทรงผมเด็กนักเรียนนะครับอันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับเราอนุญาตเพียง2ทรงผมนะครับก็คือทรงนักเรียนแล้วก็ทรงรองทรงสั้นนะครับ ลักษณะเป็นอย่างไรนั้นให้ผู้ปกครองไปดูได้นะครับจากเว็บไซต์ของโรงเรียนทางโรงเรียนก็ได้ลงรายละเอียดไว้อย่างดีนะครับเรื่องนี้ต้องขอความร่วมมือจากผู้ปกครองจริงๆนะครับท่านจะต้องดูแลบุตรหลานของท่านนะครับให้เหมาะสมนะครับกับการที่เรียนที่โรงเรียนอนุบาลประจำจังหวัดนะครับ อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องนี้เราพูดกันมาโดยตลอดนะครับเรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นชื่อเป็นเสียงของโรงเรียนเช่นเดียวกันนั่นก็คือว่าการที่ผู้ปกครองมารับบุตรหลาน ตอนหลังเลิกเรียนนะครับเรื่องนี้ก็ต้องให้ผู้ปกครองอย่างแรกเนี่ยต้องทำก็คือต้องทราบก่อนนะครับว่าบุตรหลานของเราเนี่ยเลิกเวลาเท่าไหร่ เราควรมาเวลาเท่าไหร่นะครับโรงเรียนอนุญาตให้นำรถมาจอดรอรับนักเรียนได้เฉพาะในบริเวณกลวยที่โรงเรียนวางไว้นะครับแล้วก็มีป้ายวางไว้เรียบร้อยนะครับถ้าผู้ปกครองจอดนอกกลวยหรือแนวป้ายนะครับเรื่องนี้ทางตำรวจจราจรก็จะบังคับใช้กฎหมายอย่างเต็มที่นะครับนั่นก็คือว่าจะปรับผู้ปกครองนั่นเองเพราะฉะนั้นมันเป็นการ ใช้พื้นที่จราจรร่วมกันนะครับนอกจากผู้ปกครองเรียนอนุบาลแล้วก็ยังมีผู้ปกครองโรงเรียนอื่นยังมีประชาชนอื่นทั่วๆไปนะครับมีความจำเป็นที่จะต้องใช้พื้นผิวจราจรบริเวณหน้าโรงเรียนเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็ต้องขอความร่วมมือจริงๆนะครับจากผู้ปกครองทุกๆท่านนะครับเราต้อง ให้ความร่วมมือกันนะครับเพื่อที่จะ ช่วยเหลือสังคมเพราะว่าบางคนมีความจำเป็นอย่างเร่งด่วนที่จะต้องสัญจรผ่านหน้าโรงเรียนในเวลานั้นนะครับก็จะได้ทำได้นะครับอย่างสะดวกเรื่องนี้ต้องรบกวนผู้ปกครองจริงนะครับในเรื่องการจอดรถและมารับนักเรียนนะครับ ก็ประสานนักเรียนนะครับเพราะว่านักเรียนแต่ละคนจะรู้นะครับครูประจำชั้นจะแจ้งว่าเลิกเวลาเท่าไหร่นะครับเราก็มาเวลาให้มันเหมาะสมนะครับแล้วพอพูดถึงอันนี้ก็ต้องเกี่ยวเนื่องไปด้วยนะครับก็คือว่าทางโรงเรียนนั้นเป็นข้อตกลงชัดเจนนะครับว่าโรงเรียนจะดูแลนักเรียนให้จนถึงเวลา 17:30 น.เท่านั้นนะครับ หลังจากนั้นโรงเรียนจะไม่ดูแลนักเรียน ให้นะครับนักเรียนก็สามารถอยู่ได้ครับในบริเวณโรงเรียนเนี่ยซึ่งจะมียามเนี่ยนะครับดูคุณครูเวรประจำวันนั้นก็จะไม่มีแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นฝากผู้ปกครองนะครับอย่า ทิ้งช่วงให้ยาวนักนะครับก็เลิกงานแล้วหรือว่าหมดภารกิจแล้วก็ให้รีบมารับนักเรียนนะครับอย่าปล่อยนักเรียนไว้บางวันเนี่ย ทางฝ่ายบริหารเนี่ยทำงานโรงเรียนเนี่ยออกจากโรงเรียน เกือบทุ่มแล้วครับก็ยังมีนักเรียนอยู่อีกเรื่องนี้ก็ถือว่าความปลอดภัยของโรงเรียนเนี่ยมีน้อยนะครับเพราะฝากผู้ปกครองนะครับ อย่าปล่อยนักเรียนไว้ในที่โรงเรียนเพราะว่ามียามเพียงท่านเดียวนะครับเดี๋ยวจะดูไม่ทันนะครับและที่สำคัญก็คือว่านักเรียนนะครับที่ขออนุญาต กลับโดยที่ไม่มีผู้ปกครองมารับนะครับก็มีจุดแดงนะครับปักอย่างชัดเจนนะครับแล้วก็มีหนังสือที่ทำข้อตกลงกับคุณครูประจำชั้นอย่างชัดเจนอันนี้ก็ให้ผู้ปกครองได้ดำเนินการให้ถูกต้องตามระเบียบของโรงเรียนด้วยนะครับ ส่วนการรับนักเรียนนะครับในช่วงนี้ผมก็ได้ชี้แจงไปในคลิปก่อนหน้าแล้วว่านะครับทางโรงเรียนก็ จะทำระบบนะครับการเข้าออกของนักเรียนและการเข้าออกของผู้ปกครองอยู่นะครับช่วงนี้ก็เป็นการพัฒนาระบบอยู่ในช่วงแรกๆตอนนี้ครับยังใช้เหมือนเดิมครับยังใช้เหมือนเดิมเหมือนเทอมที่แล้วนั่นหมายความว่าผู้ปกครองก็มีบัตรรับนักเรียนมาแสดงให้คุณครูทราบนะครับและเข้ามาใครไม่มีบัตรนักเรียนก็ยังแลกบัตรประชาชนหรือว่าบัตรที่ทางราชการออกให้ก่อนอื่นเหมือนเทอมที่แล้วอยู่นะครับแต่เมื่อไหร่พัฒนาเสร็จเราก็จะค่อยๆปรับปรุงปรับเปลี่ยนไปนะครับในส่วนนั้น อันนี้ก็ต้องแจ้งให้ผู้ปกครองทราบในลักษณะประมาณนี้สุดท้ายนะครับก็ต้อง ขอขอบคุณนะครับผู้ปกครองทุกๆท่านนะครับที่ไว้วางใจส่งบุตรหลานมาเรียนกับโรงเรียนอนุบาลสงขลานะครับแล้วก็ให้ความร่วมมือกับกิจกรรม วิธีการแนวทางกับโรงเรียนมาโดยตลอดเทอมนี้ครับ นักเรียนสายชั้นป.6 ก็จะเริ่มมีการติวเข้มกันตั้งแต่เช้านะครับก็ฝากผู้ปกครองนะครับที่อยู่สายชั้นป.6 เมื่อไหร่ที่คุณครูก็ได้ทำการนัดหมายนักเรียนนะครับเริ่มติวตั้งแต่ 7:30 นนะครับผู้ปกครองก็ต้องมาส่งอันนี้ถือว่าเป็นผลประโยชน์ของนักเรียนโดยตรงนะครับ ผู้ปกครองก็ต้องช่วยเหลือกับทางเรียนนะครับที่จะปกป้องผลประโยชน์นักเรียนไว้เรามีเป้าหมายอย่างชัดเจนนะครับที่จะส่งต่อลูกๆชั้นป .6 ของเราเนี่ยครับให้ได้เรียนโรงเรียนม .1 ที่เป็นโรงเรียนที่มีชื่อเสียงกันเนี่ยทุกๆคนนะครับก็ท้ายที่สุดสุดท้ายนะครับขอขอบคุณทุกคนนะครับ ที่ให้ความร่วมมือ มาโดยตลอด อย่าลืมครับ ได้ ติดตามความเคลื่อนไหวของโรงเรียนนะครับทาง Facebook ของโรงเรียนอย่าลืมกดติดตามนะครับกดเป็นสมาชิกนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ